สวัสดีค่ะท่านผู้ชม EP นี้นะคะ จะมาสอนสูตรเด่นล่าง ก่อนที่จะไปทำคลิปกันนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel ค่ะ โปรดกดติดตาม เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ถือเป็นกำลังใจที่ดีเลยค่ะ มาดูสูตรหลักสิบล่างระยะสั้นกันนะคะ 2 ตัวมาตัวหนึ่งก็เดินดีมา 6 งวดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูงวดที่ 1 เลยนะคะ เราใช้ 10 ครั้งที่ 3 บวกหน่วยครั้งที่ 4 10 ครั้งที่ 3 ที่คือเลข 8 นะคะ บวกหน่วยครั้งที่ 4 เลข 1 ก็ได้ 9 9 บวกด้วย 1 คงที่ก็ได้ 10 ใส่ 0 นะคะ เลขออก 39 ค่ะ เข้าหลักหน่วยนะคะ ต่อไปงวดที่ 2 ค่ะ 10 ครั้งที่ 3 5 หน่วยครั้งที่ 4 7 บวกกันนะคะ ได้ 12 2 บวก 1 คงที่ได้ 3 เลขออก 73 เข้าหน่วยนะคะต่อไปงวดที่ 3 ค่ะ 10 ครั้งที่ 3 ได้ 5 หน่วยครั้งที่ 4 ได้ 6 5 บวก 6 ก็ได้ 11 1 บวก 1 ได้ 2 หวยออก 19 เข้า 10 ล่าง 10 ล่างเลข 1 โอเค งวดที่ 4 เลยค่ะ 10 ครั้งที่ 3 เลข 9 หน่วยครั้งที่ 4 เลข 6 9 บวก 6 ได้ 15 5 บวก 1 ได้ 6 ออก 05 นะคะ ก็เข้า หน่วยค่ะ เขียนเหมือนกันแล้วกัน งวดที่ 5 ค่ะ 10 ครั้งที่ 3 ได้ 9 หน่วยครั้งที่ 4 ได้ 7 9 บวก 7 เป็น 16 6 บวก 1 ได้ 7 ออก 5 6 เข้าหน่วยค่ะ งวดที่ 6 ค่ะ 10 ครั้งที่ 3 ได้ 7 หน่วยครั้งที่ 4 ได้ 9 7 บวก 4 ก็ได้ 11 1 บวก 1 ได้ 2 เลขก็ออก 18 นะคะ เข้าหลัก 10 ค่ะ เลข 1 มาดูงวดที่จะถึงนี้เลยค่ะ ออกวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ 64 10 ครั้งที่ 3 ได้ 9 แล้วก็หน่วยครั้งที่ 4 ได้เลข 9 บวกกันได้ 18 ก็ใส่เลข 8 นะคะ 8 บวก 1 ก็ได้ 9 เลขไหนจะมาเอ่ย ระหว่าง 8 กับ 9 ถ้าดังสุดๆก็คือเลข 8 นะคะ แต่ถ้าชอบสุดๆก็เลข 9 นะคะ เพราะว่าเลข 8 นี้ก็ติดดับสายแข็งเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดจะให้เราเลือกเราก็น่าจะเลือกเลข 9 ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะชอบเลข 8 ก็สุดแล้วแต่นะคะ หรือจะเอาทั้ง2ตัวเลยก็ได้ หมายถึงว่าถ้าเรามีเลขอื่นที่เด่นๆ แล้วก็เดินดี 1 ตัวนะคะ เอามาเล่นไขว้กันเลยค่ะ ทั้ง 8 ทั้ง 9 นะคะ ก็น่าจะดีกว่าที่จะเลือกตัวใดตัวหนึ่ง บางทีเลือก 8 9 มาเลือก 9 8 มา หรืออาจจะมาทั้ง2ตัว แต่ที่ผ่านๆมานี้ก็จะมาแค่ตัวเดียวนะคะ คือ2ตัวมา1ตัว งวดนี้ก็คงไม่มา2ตัวหรอกมั้งเนาะ คงต้องเลือกอะค่ะ เอาเลือกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็คือไม่ต้องเอามาเล่นแบบ 9889 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสมมติว่าเลข 5 ใช่ไหมคะ ดังก็อาจจะเล่น 8558 9559 อะไรทำนองนี้ คือแบบนี้ก็คือให้ชอบแล้วก็ดูกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวจะไม่ฟันให้เราค่ะ ฟันธงกันเอาเองนะคะ แล้วเพราะว่า สูตรนี้มันเพิ่งจะมาแค่ 6-7 งวดเอง ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ไม่ใช่ว่าสูตรเดินดี เป็นสูตรเพิ่งกำลังเข้า ยังไม่ทราบเลยว่าจะใช้ทำสูตรได้หรือเปล่า แค่เป็นการประเมินเฉยๆของ คือเราทำสูตรมานาน เราจะทราบว่าถ้าสูตรลักษณะแบบเนี้ย ก็ต้องเล่นในตัวที่เราชอบแหละค่ะ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าว่างก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ